เออ สนใจรับทำเพลงเสียไม่ได้ไหมครับ เมมหนึ่งอ่ะไม่รู้จำไม่ได้ว่าเมมใคร
ได้แล้วเพลงอ่ะได้แล้ว
ที่เขาที่เขาบอกว่า
ได้แล้ว ผมไม่รู้เขา
รับทำเพลงครับโปรโมท สองสองนะสอง
สองเพลงเท่านั้น
สองเพลงแรกฟรี
ได้แล้วลุงเพลงนั้นอ่ะได้มาแล้ว
อ๋อ
แต่เขาใส่ชื่อประมาณ 6-7 คนดีดีลุงแต่ยัง
ดีปะ งานดีปะ
spoil ไม่ได้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังต่างหากลุง
ก็ไม่ต้อง spoil ไงให้ถามเฉยๆว่า
ดีลุงดีเลย
งานเพลงดีไหม
มันร้องเป็นเพลงเสร็จใช่ไหมแล้วพอแล้วมันทิ้งช่วง5 วิไว้ลุงแล้วมันก็แรปแบบจังหวะมันอ่ะ
จังหวะนี้อ่ะ
จังหวะนวลเนี่ย
แท็บบอแนวแท็บบอ
ไม่มาร้องแล้วแบบเล่าประโยคแก๊งอารมณ์เหมือนสไตล์แล้วมันเจียแต่ตอนจบแบบมันมีแถมตอนแถบมาให้ ตอนแบบแล้วก็แทกมาให้อ่ะโคตรมัน
อ๋อ
อ่ะลุงเดี๋ยวผมเปิดฟังสัก นาทีแรกก็ได้
ไม่เอาแล้วบอกไม่ spoil
ไม่คนดูมันฟังไปแล้วนาทีแรกอ่ะ ผม spoil ไปนาทีเดียว
ฟังที่ไหน
เนี่ยคนดูมันฟังอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะในนี้แหละเดี๋ยวผมเปิดเป็นในนี้ให้ ลุงได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮีย
KJ Productions.
เฟี้ยวพี่ก๊อตบอกให้
ฟังอยู่
Ay, ay, SMD motherfucker Ay, yeah. พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah
KJ.
ประมาณนี้ลุงแล้วท่อนท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง
คมแฝกเมียมือสู้มือกู
เนี่ยประมาณนี้
โอเค
คุยอะไรสัตว์
เนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหอะเหี้ยมันคงแปลกเจอ
เฮ้ย
ไง
กับพวกกูเหอะสัตว์
อยู่ในเพลงเดียวโคตรเท่ผมบอกให้ เดี๋ยวพี่ก๊อตแถบวะแถบจ่าแล้ว
คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสอง
เนี่ย
เฮียตอนแรกเหมือนจะเล่าเรื่องนะครับเป็นมาลงแบบ
ไม่พี่คือไอตอนเล่าเรื่องจบไปแล้วอันนี้มันแถมให้ไง
เปลี่ยน เยเตอร์
แถมแบบจังหวะแบบภาพดำมาแล้วปุ๊บแล้วอยู่ดีก็แบบเป็นไฟขึ้นมาเลยเข้าใจปะ
อารมณ์เหมือนเพลงของไอ้23ซาเวจที่มันมีสองเพลงในหนึ่ง ไปฟังปะ
21 หรือเปล่า21สาวเอ็ดเหรอ
เออใช่ปะ
23
อ่ะใช่ประมาณเหมือนแบบพอเพลงจบแล้วแล้วก็แบบว่าเซอร์ไพรส์อะ เซอร์ไพรส์ตอนแรปมา
Hello
ไอ้ภูมิป้นคนดูลำมัน
กูไม่ได้ปล้นพลาดเลยกูไม่เคยปล้นพลาดเลย
ฟังใหม่ดีครับ ได้แล้วครับ พี่มารีขอฟังใหม่ได้แล้ว
27ซาเวด27ซาเวดเออ
พี่มารีขอฟังใหม่ได้ ผมเปิด
อะไรวะ
ให้นาทีเดียวพอเด้อพี่ตา
เห็นไหมตะกูบอกตะแล้วว่าอย่าเป็นไง
KJ Production.
ภูมิเตือนตะแล้วเมื่อวานว่าอย่าไปตีเขา
ไอ้ภูมิ
ไอ้ภูมิคนออกแก๊งยี่
ก็นั่นแหละ
เข้ามาฟังไอ้เด้เดี๋ยวภูมิ
ก็ที่ผมรู้อ่ะเพราะผมบอกแล้วว่าอย่าตะอย่าไปหาเรื่อง
ไอ้ yeah พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู
กูโดนลำเลยเมื่อวานอ่ะ
number one ทั้ง all night
พอกูบอกอย่า ตีอ่ะ
ภูมิเบาก่อน
all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah พวกกูเสียไม่ได้กูกำลังใช้ไร้อาสานพวกที่ดีแต่ปากมึงพูดไรพวกกูไม่ฟังอยู่ในซุปเปอร์คาร์เมียมึงโทรหาพวกกูทุกวัน
KJ Production.
We go get the rap พวกกูอยู่บนบัลลังก์
ประมาณนั้นประมาณนั้น เฮ้ยแต่ผมชอบท่อนแรปจริงพี่ก๊อตที่แม่งกระแทกอะที่แม่งด่า
มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดมึงอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อยไอ้พวกของน้อยได้ใจทำคำเดียวมึงจะไปไม่ไปเอากับพวกกูสัมใจไม่ใจให้มึงรอดูที่วินสรุปใครได้ใครวะไอ้เหี้ย
ผมชอบท่อนแรปท่อนหลังจะจัดไอ้เหี้ยแม่งอย่างเดือด
แล้วเมื่อไหร่มึงจะลงอ่ะเพลงเนี้ย
รอ MV เนี่ยว่าจะทำ MV เลยพี่ให้มันดีๆไปเลย
ทำเลยก็ลงไปไหวเฮีย
เมื่อวานรู้ไหมพี่ก๊อต ตอนผมเบรกอ่ะผมโดนลำแบบ
เออ
พอไอ้ภูมิไปเบรกพี่ต๊อดเขาถึงได้ออกจากเกมโอ้โห กูรับเละ
ใช่เหรอ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
แบบ พี่ต๊อดอย่าตีเลยพี่ไม่เอาไม่ไหวผมพูดอย่างเดียวว่าไม่ตีอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยภูมิกลัวอีกแล้วไอ้ภูมิเบรกเถียงอีกแล้วโอ้โหยับกูรับเละเมื่อวานอ่ะ รวยสุดอ่ะเป็นไงไอ้สัตว์วันนี้
ครับครับ
ตามภาพ
พี่มารีพิมพ์ว่าอะไรวะ พี่มารีพิมพ์ว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรวะ ฟังให้จบไปเลยโอ้โหพี่มารีมันจะให้
ไม่เป็นไรพี่ต๊อดเดี๋ยววันนี้เราไปปล้นกันใหม่
เอาไงพี่มารีจะให้เปิดให้จบไปเลยบอกให้เปิด
เดี๋ยวเอาแก๊งใหม่
มึงก็เปิด
โอ้ยฟัง
spoil ไปเลย
ให้มันฟังไปเลยมึงก็เปิดให้มันฟังไปเลยแค่เพลงมันไม่อะไรหรอก
อ้าวไม่ฟัง
ไม่แต่คนดูบางส่วนบอกว่าให้ทำให้จบเลยแล้วค่อยมาเปิดทีเดียว
ไม่มันฟังได้แค่เพลงมันไม่อะไรขนาดสุดท้ายมันจะไปฟังมันก็ต้องไปฟังใน YouTube อยู่ดี
เนี่ยพี่ดูดิอย่ากันลุ่มอ่ะอังกิมอ่ะ
มันไม่ได้มีผลประโยชน์ที่อะไรกับมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์หรือไม่ได้มีผลประโยชน์ที่อะไรกับไอ้นี่เลย
ได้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 อ่ะได้ได้
มันก็เปิดให้มันฟังไป
ใครออกมั่งพี่ก๊อต
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังให้จบเลย
KJ Production.
ใครออกอ๋อก็ยาจกอะออกหมดออกหมดเลย
ใครอีกอะ
แล้วก็พวกนั่นแหละ
SMD motherfucker
จาพวก นั้นอะที่มาเล่นอะ
Ay, yeah.
กูพูดเหมือนกลัวนะแต่กูเล่นไอ้เหี้ย
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง
โดนเลยคนเดียวเมื่อคืน
all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ขอปล้นกันใหม่ ภูมิตอสตั้ม
ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลง
ปะ ภูมิตอสตั้ม
เปียกด้วยเปียกด้วย
พวกกูกำลัง
แฟง
เปียกด้วย
ไป
เปียกเออน่ะของใครอ่ะ เอาเรื่องใหม่อีก
สู้จนวันสุดท้า
เรื่องเก่ายังไม่จบ
ย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah
ทำไมภูมิเลื้อนจังเลย
KJ
พวกกูเสียไม่ได้กูกำลังใช้ไรสันพวกที่ดีแต่ปากมึงพูดไรพวกกูไม่ฟัง
เดือนบ้างก็ดี
อยู่ในซุปเปอร์คาร์เมียมึงโทรหาพวกกูทุกวัน
ออก 10 บวกเลยเหรอไม่ ถึงเหรอพี่
We go get the rest พวกกูอยู่บนบัลลังก์เอ้ยถ้าสายฟ้าสั่งลุยพวกกูลุยเอ้ยแทงมึงจนมิดกูไม่คุย
ภูมิฟังก่อนเพื่อนฟังก่อนดิ ภูมิมาฟังดิ
พวกกูtop rank กูไม่อยากที่จะคุย สมองมึงมีปัญหากูเลยเรียกมึงไว้ทุยเอ้ยเพื่อนไปไหนอย่า we go แม็กในปืนกู reload แก๊งพวกกู still old วีกูขี่เป็นกิโล กูมากันจาก zero จนตอนนี้เป็นฮีโร่เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah
KJ
พวกกูกัดไม่ปล่อยจะเกิดว่าพวกมึงอยากจะลองของแก๊งกูมีอีกเพียบมึงอยู่เงียบๆมึงอย่าเพิ่งจองห้องเพราะถ้าบังบอลควักมีดมาแทงยับในแก๊งกูแม่งล้นภูเขาเล่นเอาสมัยมีแรงนะอีกคนที่ลืมไม่ได้ก็คือพี่ต๊อดที่สร้างแก๊งคิดจะเล่นกับเสียไม่ได้ไอ้น้องมึงพลาดแล้วกูเดินมาตัวคนเดียวจนขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งหัวใจสก็อตแม่งคือปีศาจจนพวกมึงแม่งไม่กล้าแล้วพี่ปอคอยบอกเสมอว่าพี่น้องเขาจะไม่ทิ้งกันแต่ถ้าสุดเผยเจอพวกมึงระวังจะโดนกูฟันทิ้งกูมากับคุณแผนมึงว่าศพเพื่อนมึงโดนทิ้งยัง SMD เสียไม่ได้สัตว์พวกเราเสียไม่ได้พวกกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah
KJ Production.
อยากเห็น MV ไว้
ไม่ผมส่งชื่อลุงซุนกับพี่จิมแบบไม่แบบส่งชื่อลุงซุนไปชื่อพี่จิมไม่ได้ส่งแต่เขาแบบไม่รู้เขาปรับเนื้อยังไง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลียวสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดมึงอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อยไอพวก ว่าของน้อยได้ใจทำคำเดียวมึงจะไปไม่ไปเอากับพวกกูสำใจไม่ใจให้มึงรอดูที่วินสรุปใครได้ใครวะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่ตุ๊ด
หวัดดีน้องหวัดดีน้องหวัดดี
สวัสดีครับพี่เปียกโซยัส
ประมาณนี้แหละเพลง
กูอยากเห็น MV แล้วอ่ะเอาจริง
เอาตังค์ก่อนพี่ผม
มึงทำ เป็นป่ะมึงทำเป็นป่ะ
ไม่เป็นผมต้องรอเงินผมไปจ้างเขาทำดีกว่าเอาแบบ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
น่าจะ2,000เปิดโดเนทดี
เฮ้ยตังออกอย่างวะ
ยัง
โอ้คุย
MV 2,000เองเหรอวะ
ประมาณ2,000 2,500สายฟ้ามันก็อยู่ชื่อแรกไงมีชื่อทุกคนนะ แต่ชื่อลุงซุนอยู่ท่อนไหน
ไม่ทำไมกูไม่ได้ยินชื่อ ทำไมกูไม่ได้ยินชื่อสายฟ้าวะ
อยู่อันแรกเลยชื่อมันนะพี่ฟังดีๆชื่อลุงซุนกูไปไหนวะแก้เนื้อได้ไหมนี่
สายฟ้าอันแรกสายฟ้านำทัพอ่ะ ไม่ แก้ทำไม ทำออกมาแล้ว
เฮ้ยลุงอยู่กันยาวๆครับลุง
เต้สวัสดีครับเต้ เต้เรนสวัสดีครับ
ลุงซุนไปไหนไม่ได้แล้วไปที่ไหนก็สบายหัวอยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมดิ
อะไรนะอะไรนะไปที่ไหนก็สบาย
ถ้าไปที่อื่นลุงไม่ได้ใช้สมองด้วยลุงคิดเอาแล้วกัน
อยู่นี่แบบใช้แบบสิ่งที่เรียนมา
มีพี่สก็อตไหมครับมีหมดแหละ ถามมันว่ามันเติมเนื้อได้ป่าวะอันนี้มันส่งมาเป็นตัว demo อยู่
กูไม่ ใน MV แบบไม่ใช่ทำมา3 คนในสัตว์
เฮ้ยเอา
ไม่ MV แก๊งมันก็ต้องมีครบทุกคนเนี่ยพี่ เพราะว่ามันจะมีแบบว่า20ตัวละครใช่ป่ะมันจะมีราคามันอยู่
แบบว่าทำมา MV มา3 คนแบบไอ้แบบคนอื่นใส่หน้ากากหมดแบบ MV ล่าสุดไอ้ตาไม่เอานะไอ้เวน
เฮ้ย
ที่แรกอะให้โจทย์เขาไปว่าไม่เอาชื่อใครสักคนเลยพี่
กอดลิปปีศาจกูเตะปาก
ผมให้โจทย์เขาไปลุงบอกว่าไม่เอาชื่อใครเลยอยากให้ได้เป็นเพลงแก๊งเลยอะ แต่เขาแบบขอชื่อไปประมาณ10 กว่าคนแล้วเขาก็เอาไปเป็นแบบทำเอง ไอเนมทำเป็นมึงเชื่อเลยคนที่แบบถ่ายรูปทำ MV อะมันสวยสู้แบบคนที่เขารับทำไม่ได้เว้ย
คือมันมาแนวนี้อยู่แล้วใช่
ใช่ป่ะพี่ก๊อตแบบว่าแบบ
ใช่มันต้องแบบว่าคนที่แม่งจ้างใช่มันต้องจ้าง
มันต้องจ้างเว้ย ต้องแบบซิก้าอย่างนั้นน่ะพวก
ฮัลโหล
ขอบคุณ
ในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ไทก้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยีนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในทีมกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้ skill มึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็เพราะใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโต๊ะราดน้ำมันและก็เผาโซนมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดเดี๋ยวเจอสนับของอังนังกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตีอีก